สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวสิงห์สุพรรณสิบห้านะครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้เป็น อี พี สาม นะครับเรามาชม ผู้ชินราชนะครับใบเสมาเนื้อสัมฤทธิ์วันนี้เนี่ยเรามาดูเนื้อพระเนี่ยเป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่า แก่ทองแดงเยอะนะครับเมื่อวานเราเรียกว่าแก่ทองไปแล้ววันนี้เรามาดูแก่ทองแดงกันว่าทองแดงในผสมในเนื้อสำริดเนี่ยเป็นแบบไหนกันแต่ก่อนที่เราจะไปชมวันนี้กันเนี่ยเราต้องเท้าความนิดหน่อยบางท่านเพิ่งเข้ามากันนะครับบางท่านก็มาแสดงความคิดเห็น น้อมรับทุกคำพูดนะครับแล้วก็ ยินดีนะครับทุกท่านนะครับที่ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับในเนื้อสำริดหาชมได้ยากนะครับในชินราชใบเสมาบางท่านก็ขอจะขอแบ่งปันนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนนะครับขอให้ผมไลฟ์ให้เสร็จแล้วก็ เขาเรียกว่า ชี้จุด ของพระแท้หลังจากที่ไลฟ์เนื้อเงินเสร็จแล้วนะครับวันนี้เราไลฟ์เนื้อทองแดงกันแล้วก็เดี๋ยวไปเนื้อเงินพรุ่งนี้เมื่อจบแล้วเนี่ยผมจะนำทั้งสามองค์มาชี้ตำหนินะครับจุดสำคัญของชินราชใบเสมาณตอนนี้เนี่ยเรามาเรียนรู้เรื่องความเก่าของธรรมชาติแล้วก็เนื้อสำริดเนี่ยทำจากอย่างไรหล่อจาก แบบไหนเนื้ออะไรบ้างกันอีกหนึ่งรอบนะครับโอเคครับ สวัสดีนะครับหลายๆท่านนะครับ คือชินราชใบเสมานะครับผมเท้าความนิดหนึ่งนะครับก็ได้พูดไปแล้วในเทคแรกนะครับก็พูดอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับตามหลักประวัติศาสตร์เนี่ยหรือพงศาวดารเนี่ยนะครับระบุไว้เนี่ยปีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย สมัยกรุงสุโขทัยนะครับ ในรัชกาลของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระชา พญาลิไทยนะครับกษัตริย์องค์ที่สี่ของราชวงศ์พระร่วงครับตามประวัติของสุโขทัยเนี่ย หลังจากหล่อพระพุทธชินราชแล้วตามที่เพื่อนทราบกันดีนะครับก็จะมีการหล่อพระพุทธชินราชใบเสมานะครับเป็นเนื้อสำริดด้วยเนื้อเงินด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อสำริดเนี่ยในการหล่อเนี่ยนะครับเนื้อสำริดเนี่ยจะใช้พิมพ์ประกบเขาเรียกพิมพ์โบราณนะครับแล้วฉนวนเนี่ยมาจากด้านล่างของก้นอย่างที่ผมบรรยายไปหลายครั้งแล้ววันนี้ผมก็คร่าวๆให้หน่อยหนึ่งครับ ชินราชใบเสมาเนี่ยนะครับ เท่าที่เราพบเจอเนี่ยจะมีอยู่สองพระพักตร์ใบหน้าของท่านนะครับใบหน้าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าหน้ายักษ์กับหน้ายิ้มนะครับถ้าหน้ายักษ์เนี่ยบางเซียนรุ่นเก่าๆหรือครูบาอาจารย์เนี่ยตีเป็นหน้าลพบุรีนะครับถ้าหน้ายิ้มยิ้มเนี่ยผมเนี่ยก็เป็นผมหมุดๆนะครับก็หน้าสุโขทัยแต่หน้ายักษ์เนี่ยถ้าลพบุรีเนี่ยผมจะเหมือนผมหวีครับยาวๆขึ้นไปนะครับ พระหล่อโบราณเนี่ยของเขาเรียกว่า เนื้อเนื้อสำริดเนี่ยนะครับหลังเนี่ยก็จะมีการยุบย่นอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็มีหลังลายผ้านะครับหลังเขาเรียกว่าหลังตะแกรงก็ได้ความคิดของผมอย่างที่ผมบอกครับเดี๋ยววันหลังผมจะนำมาไล่ให้ดูกันหลังตะแกรงเนี่ยเมื่อเราเข้าพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะนำเขาเรียกว่าอาจความคิดเห็นของผมนะครับในกลุ่มที่มาช่วยกันเท่านั้นใช้จำนวนคนเยอะมากในการช่วยกันและพิมพ์ทั้งหมดในการจัดสร้างเนี่ย ก็หลายพิมพ์นะครับทั้ง พิมพ์ฐานสูงพิมพ์ฐานเตี้ยพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่รวมแล้วประมาณสิบกว่าพิมพ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีวันที่เราชี้ตำหนิกันครับวันนี้เอาคร่าวๆไปก่อนหลังตะแกรงหรือหลังลายผ้าเนี่ยการสันนิษฐานของผมเนี่ยก็นำตะแกรงเข้ามากดเพื่อให้ความสนิท บางท่านก็เอามือกดเรียบๆนะครับเป็นไปได้หมดนะครับ <laughs> แล้วพระพุทธชินราชใบเสมาเนี่ยนะครับเนื้อพระเนี่ยเป็นเนื้อสำริดที่มีการหล่อแล้วหาเขาเรียกว่าหาได้น้อยมากนะครับอย่างที่ผมเคยบอกแล้วสำริดเนี่ยเกิดจากฉนวนขององค์หล่อพระพุทธรูปทั้งสามองค์ การสันนิษฐานของผมเมื่อเหลือก็นำมาหล่อต่อนะครับแล้วก็เนื้อชินเงินชินตะกั่วชินทองแดงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หายากที่สุดเนี่ยคือเนื้อที่ผสมทองคำเยอะหรือเนื้อทองคำเยอะเอาเรียกว่าเนื้อทองคำเยอะดีกว่าครับแล้วก็เนื้อเขาเรียกว่าหน้ากากทองคือนำหล่อเสร็จเรียบร้อยทำมาปิดเป็นเขาเรียกว่าทำหน้ากากทำทองตีเป็นแผ่นๆแล้วอัดเข้าไปให้เรียบนะครับเพราะฉะนั้นมีหลายพิมพ์หลายเนื้อ แล้วที่ผมเคยบอกไปแล้วว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปลอมเยอะที่สุด ในชินราชใบเสมาแต่วันนี้เนี่ยเรามาดูเนื้อสำริดดูความเก่าตั้งแต่เทคแรกท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาชมตอนนี้นะครับ แล้ว ไม่เข้าใจกลับไปดูเทคแรกนะครับและเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาชมกันว่าเนื้อของสำริดเนี่ยนะครับ เป็นแบบไหนกันนะครับวันนี้เนี่ยผมมีให้ดูโชคดีด้วยนะครับเพราะว่าผมได้คัดคัดพระและเจอพระอยู่ สองสาม องค์ที่มีความ เป็นลักษณะการหล่อโบราณให้เห็นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ องค์ซ้ายมือนี่นะครับ เป็นเนื้อที่แก่ทองแดงนะครับ ที่ผมบอกเพื่อนๆไปแล้วว่า เนื้อพระเนี่ยและองค์ขวามือเนี่ยเราได้ล้างเปิดผิวบางส่วนนะครับไม่ได้เปิดทั้งหมดนะครับเพื่อให้เห็นเนื้อพระจริงว่า เวลาสภาพพระที่แก่ทองแดงเนี่ยล้างออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อพระเนี่ยที่มีส่วนผสมนะครับของทองคำเนี่ยจะทำให้มันเงานะครับแล้วก็มีสีเขียวนะครับเนื้อทองเหลืองจะออกเขียวอีกนะด้วยผสมกันลงไปนะครับแต่เนื้อทองแดงเนี่ยจะเป็นสนิมทองแดงส่วนเนื้อเงินเนี่ยจะออกดำนะครับเพราะฉะนั้นใน องค์เขาเรียกว่าพุทธชินราชเนื้อสำริดทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ มีหลายเนื้อนะครับ หลายวันนะแน่นอนเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าการที่ เขาเรียกว่าการหล่อโบราณเนี่ยนะครับ <coughs> การหล่อโบราณเนี่ยโดยชาวบ้านหรือชาวเมืองต่างๆณสมัยนั้นเนี่ย ได้นำวัต วัตถุเขาเรียกว่าที่ทำการหลอมเนี่ยที่จะเป็นองค์พระพุทธชินราชใบเสมาเนี่ยนะครับ โดยใช้ขันเงินลงหินบ้างเห็นไหมครับขันเงินลงหินก็จะมีเศษมีส่วนของเหล็กด้วยนะครับทัพพีทองเหลืองเข็มขัดหน้าเข็มขัดเงินเข็มขัดทองหรือสร้อยต่างๆหรือกำไลข้อมือต่างๆที่หาได้ในณตอนนั้น มานำหลอมรวม กันเป็นเนื้อสำริด โดยปกติแล้วพอมาถึงยุคปัจจุบันนี้ที่เราเข้าใจกันเนื้อสำริดก็จะมีแค่สามเนื้อก็จะมีส่วนผสมคือทองแดงถูกไหมครับเงินทองแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราถึงมาจุดของการ ดูเนื้อสำริดกันนะครับโอเคนั้นเราไปกันต่อนะครับ องค์นี้เนี่ย เป็นพระชินราชที่ แก่ทองแดงถามว่าทำไมแก่ทองแดงเห็นไหมครับเพื่อนหนึ่งอ่ะเรามาดูกันนะครับแก่ทองแดงเพราะเนื้อตรงนี้ เห็นไหมครับเป็นสีสนิมทองแดงสีสนิมแดงเพราะฉะนั้นในองค์พระองค์นี้เนี่ย มีทองแดงผสมอยู่เยอะแน่นอนนะครับ ตอนนี้เรามาดูช่วงเขาเรียกว่าสลักหรือว่ารูพุนรูเข็มที่เพื่อนเห็นอยู่ตอนนี้ที่หน้าจอเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมครับตรงที่ผมชี้เพื่อนๆดูเนี่ยนะครับ ตามองค์พระต่างๆเนี่ยนี่คือการ ผุพองของเม็ดแร่ต่างๆที่ระเบิดออกมาจากเนื้อบางอย่างนะครับที่ยังไม่เขาเรียกว่า ไม่สุกอ่ะเราเราคุยกันง่ายๆนะครับเนื้อระเบิดตรงนี้ที่ผมบอกรูพุนต่างๆหรือรูตามดที่เราเคยคุยกันวันก่อนแล้วนี่ฉนวนเพื่อนเห็นไหมครับฉนวนในการตัดเห็นไหมครับยังมีร่องรอยตะไบไม่สมบูรณ์เลยครับเนี่ย เพื่อนๆเห็นฉนวนไหมครับเนี่ยฉนวน เขาเรียกว่าออกมาจากเนื้อพระเลยนะครับเห็นไหมครับนี่คือฉนวนแต่ถ้ามี ช่วงนั้นถ้าเกิดเขาเรียกว่ามีเวลาดีกว่านะครับท่านก็อาจจะมีการตะไบเหมือนอย่างนี้ครับตะไบก้นแต่ตอนก้นนี่ต้องตะไบแน่นอนเพราะเป็นการตัด ของตะไบเมื่อฉนวนการหล่อเสร็จแล้วนะครับนี่คือเก็บยังไม่มีความเรียบร้อยเห็นไหมครับ อยากให้เพื่อนๆเห็นอยู่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นรูตามดหรือรูพุนต่างๆเนี่ยเพื่อนๆที่ผมเคยบอกเพื่อนๆเนี่ยครับ ตรงเนี้ยเกิดจาก อะไรเพื่อนจำได้ไหมครับนะครับเราไปดูองค์นี้กันก่อนนะครับ เกิดจากวัตถุ ที่หลอมละลายเร็วกว่า วัตถุบางชนิด เมื่อเกิดเป็นขี้เถ้าไปจับกับเนื้อวัตถุที่ยังไม่ละลาย จึงเกิดตามดเกิดขี้เถ้าเขาเรียกเม็ดขี้เถ้าขึ้นเราถึงเห็นเป็นธรรมชาติของพระหล่อโบราณนะครับเพราะฉะนั้นพระองค์นี้อย่างที่ผมบอกแล้วก็การการหล่อได้ใช้พิมพ์ประกบเห็นไหมครับเพื่อน ครับไม่ว่าองค์ไหนก็จะเหมือนกันเดี๋ยววันเราชี้ตำหนิเนี่ยเราจะโชว์ทั้งสามองค์พร้อมไปอีกทีว่าตำหนิต้องเหมือนกันนะครับ ตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ นี่คือเนื้อองค์ที่เขาเรียกว่า แก่เงิน แล้วแก่เงินแล้วก็แก่ทองแดงนะครับเพราะถ้าทองคำก็จะมีส่วนผสมทองคำถึงจะออกมาเขียวแต่จะน้อยกว่าในองค์นี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการเทที่ผมบอกเพื่อนไปแล้วว่าน่าจะเทออกมาคือเขาเรียกว่าหลายเบ้า นะครับแต่ละเบ้าเนี่ยในการแล้วสล็อตที่การเทเนี่ยมีทั้ง เนื้อทองเยอะเนื้อทองแดงเยอะเนื้อเงินเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปชมองค์นี้กันนะครับว่าการขยายมวลสารเนี่ย องค์นี้เนี่ยเป็นแบบไหนกันนะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ คราบทองแดงเห็นไหมครับคราบสนิมแดงที่ผมบอกว่าสนิมแดงเนี่ยนะครับ ที่เราจะพบเนี่ยนะครับ สนิมแดงนี่ก็เหมือนกับว่าทองแดงเยอะนะครับก็จะออกเป็นสนิมแดงๆตามที่ผมเคยบรรยายไว้หรือว่าในข้อมูลของ อินเทอร์เน็ตเนี่ยทั่วไปก็จะมีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเพื่อนเรามาดูกันครับ สนิมสีเขียวๆเนี่ยนะครับคราบสนิมเขียวๆเพื่อนจับดีนะครับเดี๋ยวผมจะมีเปรียบเทียบให้ดูนะครับ สนิมเขียวเนี่ยนะครับจะมีทั้งเหลืองและเขียวผสมกันสลับด้วยดำ <coughs> นี่เขาเรียกว่าเนื้อสำริดโบราณนะครับเพื่อนๆ คราบสนิมอย่างนี้เพื่อนดูอายุเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าสามร้อยปีขึ้นนะครับแต่พระองค์นี้อยู่ น่าจะหกร้อยกว่าปีนะครับตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อย เพื่อนก็ลองบวกลบดูนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ยในเนื้อสำริดเนี่ย ที่วงการยอมรับกันว่าสำริดเนี่ยเป็นเนื้อที่หายากที่สุดถามว่าทำไมอย่างที่ผมบอกเพื่อนนะครับว่า ถ้าทำขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ทำไม่ได้ เพราะอายุของสำริดเนี่ยเห็นไหมครับฝ่าจะกลับเก่าอย่างตามที่เพื่อนเห็นกันเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับบางท่านก็มีคอมเมนต์มาว่ามองในรูปเหมือนใหม่ครับเพราะโดนแสงไฟแต่องค์จริงไม่ใหม่อยู่แล้วครับดังนั้นแต่ถ้าพระอย่างนี้ใหม่เนี่ยก็ไม่ต้องเล่นพระแล้วนะครับเพื่อนๆนี่คือเนื้อสำริดจริงๆที่เก่าและได้อายุเดี๋ยวผมจะมีเปรียบเทียบเนื้อสำริดที่ทำใหม่ ให้ดูนะครับระดับ สามถึงสี่สิบ ปีนะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะครับเนี่ย เพื่อนเห็นที่หน้าอกไหมครับมีทองแดงผสมนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะครับนี่ เงาเงาเห็นไหมครับตรงเส้นสังกตินะครับมีทองแดงผสมอยู่เห็นได้ชัดเจนนะครับ เนี่ย เม็ดที่พุพองออกมาเนี่ยเป็นการระเบิดของเม็ด มวลสารเขาเรียกว่าทองคำเงินนาคหรือเหล็กก็แล้วแต่ที่หลอมมันไปบางทีมันไม่ได้จังหวะในการหลอม ยังไม่สุกดีก็ระเบิดขึ้นเวลาเทลงไปนะครับแล้วสิ่งที่เราต้องดูกันคือตรงนี้ที่ผมบอกเนี่ยครับรูพุนตรงนี้เห็นไหมครับสลักเนี่ย <coughs> จะเป็นลักษณะตอนที่เขาเรียกว่าตอนที่เทลงไปเบ้าแรกเหมือนเทชนวนแรกที่ลงไปเนี่ยเพื่อนเนี่ยครับเขาเรียกรูตามด นะครับตรงนี้คือเกิดการระเบิดของเม็ดแร่ นะครับแล้วก็เกิดจากขี้เถ้าของชนิดเนื้อ โลหะที่ยังไม่เขาเรียกว่า หลอมแล้วสุกไปก่อนจนเป็นขี้เถ้าเมื่อประกบกับเนื้อพระเนื้อโลหะที่ยังไม่สุก จึงเห็นสภาพนี้ให้เกิดขึ้นมานะครับนี่คือเป็นจุดสำคัญในดูเนื้อสำริดเลยนะครับเพื่อนๆดูเม็ดแร่องค์นี้นะครับเนี่ยเนี่ยเม็ดสี แดงๆนะครับนั่นทองแดงทั้งหมดเลยนะครับที่เงาเงาขึ้นมา ครับนี่ขนาดแค่ล้างน้ำอุ่นปกตินะครับเพื่อนๆเราก็จะเห็นแล้วค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับทีนี้เรามาดูด้านหลังกันให้ชัดอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวด้านหลังด้านหลังเนี่ยเพื่อนจะเห็นชัดเจนเลยไหมครับมีทองด้วยไหมครับองค์นี้เห็นไหมครับเพราะสำริดยังไงต้องมีทองแต่ว่าในองค์นี้จะหนักอะไรแค่นั้นเองนะครับ ครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปว่าเนื้อสำริดเนี่ยนะครับถ้าองค์ไหนที่ออกมาสีเขียวเยอะก็จะมีทองเหลืองกับทองคำถูกไหมครับทองคำมีลักษณะมันเงาถูกไหมและคราบประหลอดขาวๆที่เพื่อนเห็นอยู่ที่เนื้อสีเขียวนั่นน่ะนั่นคือคราบประหลอดนะครับ <coughs> ทองแดงก็จะเป็นสนิมแดงเงินก็จะออกดำๆตามที่เพื่อนเห็นนะครับเพราะฉะนั้นสำริดเนี่ยมีหลักๆแค่นั้นเองส่วนที่เหลือเนี่ยอย่างที่ผมบอกเป็นนวโลหะที่มีอยู่เก้าชนิดเคยบอกไปในเทคแรกแล้วเนี่ย นั่นก็คือเป็นส่วนผสมของโลหะที่อยู่ในเนื้อพระองค์นี้นะครับ นั้นเราตัดสัญญาณภาพกลับมาตรงนี้กันหน่อยนึง ครับพอดีผมมีคัดมาเจออยู่ ครับสามองค์ให้เพื่อนดูนะครับว่า วันนี้เราได้เห็นกันที่วันเมื่อวานผมบอกเพื่อนจำได้ไหมครับว่า พระพุทธชินราชเนี่ยองค์นี้เนี่ยนะครับเวลาหล่อเนี่ยทำชนวนตรงนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชนวนเนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับเนี่ย บวมเขาเรียกบวมบวมพองขึ้นมาเห็นได้ชัดเจนเลยชนวนนี้แล้วนี่รอยปีแตกเห็นไหมครับรอยเขาเรียกว่ารอยรอยระเบิดของเนื้อพระยังมีคราบของเบ้าขี้เบ้าของ การหล่อการประกบเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยชัดเจนในเนื้อพระที่เก่านะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆเขาบอกว่าเนื้อใหม่นะครับบางท่านก็มีคอมเมนต์ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรครับก็ศึกษากันไป แล้วนี่คือชนวนเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการสันนิษฐานของผมชนวนในองค์พระองค์นี้มีการปั้นชนวนเป็นเส้นๆลงไปด้วยแล้วถึงทำตรงนี้ประกบลงไปด้วยนะครับ เมื่อการเทไปแล้วปลายอาจจะตัน นะครับเห็นไหมครับพอปลายตันนี่ก็จะมีการบวมพองออกมาก็ส่วนชนวนตรงเส้นอื่นนี่ก็จะวิ่งรันลงไปก็ละลายลงไปหมดนะครับนี่คือจุดหนึ่งที่เราเห็นกันชัดๆนะครับ เราไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ครับ นี่อีกหนึ่งจุดเห็นไหมครับที่ชนวนเนี่ยแล้วเข้าไปแล้วบวมพองออกมาคือช่วงนี้อาจจะที่เพิ่งอัดปั้นแล้วตันไงครับเวลาน้ำทองเนี่ยที่วิ่งเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้บวมออกมาเพราะฉะนั้นเรายังเห็นขี้เบ้าอยู่เห็นไหมครับขาวๆเนี่ยนะครับเนี่ยคือขี้เบ้าที่อยู่ด้านในตอนที่เขาเรียกว่าเข้าพิมพ์ประกบครับเนี่ยเห็นมันยังมีเส้นชนวนคร่าวๆเลยไหมครับเนี่ย ครับเพื่อนๆดูดีๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมีความรู้มากนะครับ แล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งเส้นเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยมีการตะไบเลยไหมครับแสดงว่าชนวนตรงนี้เนี่ยโผล่ออกมามากเข้าถึงตะไบให้เรียบเห็นไหมครับเนี่ยรอยตะไบ แล้วเส้นชนวนที่นี้เพื่อนดูนะครับตรงนี้มีรอยระเบิดเห็นไหมครับแล้ววิ่งไป น้ำทองนี้ก็จะวิ่งไปเลี้ยงด้านบนเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในการหล่อพระโบราณนี่ครับนี่ก็เส้นชนวนเห็นไหมครับเนี่ย ในองค์พระองค์ขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะตรงกลางอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆต้องมีด้านข้างเชื่อมกับเส้นกลางนี้นะครับในการหล่อพระโบราณเนี่ย จึงทำให้เราเห็นว่าชนวนเนี่ยมีการพองขึ้นมาถ้าชนวนชุดนี้เนี่ยไม่ได้พองมาให้เราเห็นเนี่ยเราจะไม่รู้เราคิดว่าชนวนเนี่ยวิ่งจากเส้นกลางไปอย่างเดียวถูกไหมครับ เราถึงเห็นว่าบางองค์เนี่ย <coughs> มีสภาพขาดบ้างเบี้ยวบ้างเพราะน้ำทองเนี่ยวิ่งไปไม่ถึงนะครับ เวลาช่วงจังหวะเข้าพิมพ์เขาอาจจะกดตรงนี้หนัก พอกดหนักตรงนี้แบนนะครับเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมครับเขาถึงต้องพิมพ์ชนวนเล็กๆบางๆวิ่งก่อนแล้วมาต่อเชื่อมกับชนวนใหญ่เมื่อหล่อเสร็จถึงตัดชนวนนี้ออกนะครับการตะไบชนวนก็อย่างที่ผมบอกเหมือนองค์เมื่อกี้ <coughs> นี่ครับ ตะไบเห็นไหมครับยังมีความไม่เรียบร้อยนะครับนี่คือชนวน นะครับที่การตะไบยังมีลงลงเหลือให้เราเห็นนะครับสำหรับองค์ที่เก็บไม่เรียบร้อยผมเข้าใจพระจำนวนเยอะเนี่ยไม่สามารถจะเห็นได้หมดหรอกเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเรามาดูเนื้อทองแดงกันนะครับที่ล้างแล้ว ในหนึ่งองค์ที่เนื้อเดียวกันพอล้างมาแล้วเป็นแบบนี้ เก็บความรู้เยอะนะครับเพื่อนๆนะครับนี่คือ พระโบราณในการหล่อโบราณเลยนะครับเราได้เห็นจุดผมพยายามหาข้อมูลให้เยอะที่สุดเพื่อให้เพื่อนไขข้อสงสัยนะครับแล้วองค์นี้พอล้างมาเพื่อนเห็นไหมครับ เนื้อหลักๆจริงๆเนี่ยก็จะออกเหมือนทองเหลืองกับทองเป็นส่วนผสมหลักอยู่แล้วในของของสำริดนะครับเพื่อเราล้างเปิดผิวแต่เมื่อถึงว่าวันหนึ่งก็จะกลับ เห็นไหมครับนี่ขนาดว่า ล้างมาช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อดูนะครับเนื้อก็จะกลับเป็นดำเหมือนเดิมแล้วนะครับตามซอกแขนนะครับแต่ส่วนที่ผมให้ดูองค์นี้ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยทองแดงเนี่ย ที่เปิดผิวที่อยู่ในเนื้อพระทั้งนั้นเลยแดงๆเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าองค์นี้เนื้อแก่ทองแดงนะครับด้านหลังเนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับชัดเจนเลยเนื้อทองแดงครับผสมอยู่ในเนื้อกับของเนื้อทองเห็นไหมครับแล้วนี่คือเงินด้านในที่ล้างไม่ออกนะครับเพราะเนื้อพระเนี่ยผุดจากด้านในขึ้นมา ในเนื้อสำริดเพราะฉะนั้นนี่คือชินราชใบเสมาผสมทองแดงเยอะครับเดี๋ยวเราไปดูขยายมวลสารองค์นี้กันนะครับว่า เนื้อพระองค์นี้เนี่ยเป็นแบบไหนกัน ค่อยๆเก็บความรู้นะครับเพื่อนๆนะครับหาชมได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะพยายามทำข้อสงสัยเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยที่ติดใจหรือสงสัยหรือบางท่านก็ ไม่ทราบจริงๆในการหล่อพระโบราณนะครับ เนี่ยเพื่อนเห็นทองแดงไหมครับเป็นกระจุกเนี่ยที่ตรงพระเกศนี่เห็นไหมครับนี่คือเนื้อทองแดงนะครับที่ผสมอยู่ในสำริดหนึ่งชนิดที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ถ้าเราไม่ล้างเปิดผิวเราก็จะไม่เห็นเห็นไหมครับเนี่ยเป็นเม็ดๆเห็นไหมครับเพราะนั้น ถามว่าที่เราเห็นเป็นเม็ดๆเนี่ยเพราะนั้นจำนวนการต้มลงไปหรือเผาเตาหรือเผาเบ้าเนี่ย มีทั้งสุกและไม่สุกสลับกันไปแน่นอนไฟแรงไฟเบาบ้างเพราะฉะนั้นการเทอาจจะเห็นเหลือเม็ดแร่ต่างๆที่กระเด็นขึ้นมาเป็นไปได้นะครับไม่ถึงขนาดละลายหมดเพราะการส่วนผสมขององค์นี้เนี่ยมีทองแดงเยอะเมื่อทองแดงเยอะเนี่ยเราจะเห็น ทั่วไปหมดแล้วเพื่อนดูในพระพักตร์นะครับเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับนะรูตามดรูพุนต่างๆดำๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่นั่นน่ะนั่นคือขี้เบ้าที่ผมบอกเพื่อนนะขี้เถ้า ที่ผสมหรือไปจับตัวกับโลหะที่ยังหลอมไม่ละจึงทำให้เกิดรูตามดหรือรูพุนขึ้นนะครับ ตรงนี้เอกลักษณ์ของการหล่อพระโบราณเลยนะครับเพื่อนนะครับต้องเข้าใจเลยต้องมีเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูบางจุด นี่ครับมีทั้งองค์นะครับเนี่ยชัดเจนนะครับตรงนี้ นี่ครับข้างในเนี่ยมีทองมีแร่ต่างๆผสมอยู่ในนวโลหะทั้งหมดตรงนี้นะครับก็คือเนื้อสำริด นะครับเนี่ย เห็นได้ชัดเจนเพราะน้ำหนักตอนเทลงไปเนี่ยตรงไหนก็จะระเบิดก่อนนะครับส่วนที่โดนทีแรก เดี๋ยวผมให้ดูด้านล่างนิดหนึ่งตรงนี้เราจะเห็นชัดเจนเลยเนี่ยครับ นี่คือฐานตรงชนวนครับเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับตรงนี้นะครับผมคาไว้ให้ตรงนี้ให้ดูตรงนี้กันนะครับ ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญนะครับรูพุนที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยรูเล็กๆเนี่ยนะครับนี่ใช้กล้องขยายนะครับใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ ก็ยังมองเล็กมากครับถ้าจะมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยครับนี่คือเกิดจากขี้เถ้าหรือวัตถุที่ละลายก่อนแล้วหลอมจนเป็นขี้เถ้าเมื่อเป็นขี้เถ้าปุ๊บเนี่ยก็จะจับตัว สังเกตเวลาหล่อพระตอนสมัยนี้เพื่อนตอนที่ทองกำลังต้มสุกๆเนี่ยเขาจะตัก พวกขี้ขาวๆขี้เถ้าข้างบนก็ออกก่อนนะครับเขาไม่อยากให้เกิดตามบดแต่โบราณเนี่ยไม่นะครับพอต้มเสร็จพอเดือดพวกก็รีบเทกันนะครับแล้วเราได้เห็นการทำชนวนพระแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสำคัญนะครับเพื่อนๆโอเคเราไปชมด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับเราจะเห็นเนี่ยสีดำที่เพื่อนเห็นสีเขียวเนี่ยมีส่วนของทอง ทองคำแล้วก็เงิน ที่จับอยู่ในเนื้อพระเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อพระโบราณเพื่อนๆนะครับ ทีนี้เรากลับมา ครับ เมื่อกี้ที่ผมให้เพื่อนดูแล้วนะครับเพื่อนๆดูเนี่ยเนื้อพระเห็นไหมครับของสำริดเนี่ยจะมีทั้งแดงเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ผมไม่ทราบว่าเพื่อนเห็นชัดเจนไหมนะครับเนี่ย เอาให้ชัดนะครับเพื่อนวันนี้เนี่ย มีเขียวมีแดงเห็นไหมครับ เนี่ย มีดำเห็นไหมครับนี่คือสภาพเนื้อพระสำริดที่โบราณนะครับตอนนี้ ผมจะให้เพื่อนดูพระที่ผมมีอยู่ นะครับเป็นหน้าปกองค์เล็กๆนะครับผมจะให้ดูพระองค์นี้เนี่ยโดยการทำเนี่ยลอกเลียนแบบขึ้นมาเนี่ย โดยทำให้เก่า เหมือนเนื้อสำริด อ่ะตอนนี้เพื่อนๆมาดู เพื่อนๆเห็นยังครับเนี่ย แดงนั้นคือแดงจากอะไรเพื่อนรู้ไหมครับ นั่นดินนะครับเพื่อนๆไม่ใช่แดงจากเนื้อทองแดงที่ดันขึ้นมานะครับ เนี่ย ถ้าเรานำไปล้างออกเนี่ยล้างออกหมดเลยนะครับตรงนี้แล้วตอนนี้เพื่อนๆดูเนื้อความเก่าของเนื้อพระกับดูเนื้อพระองค์นี้ เนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับเห็นยังเนี่ย เห็นยังว่าสีเนี่ยมันคนละสีกัน เนื้อสีเขียวเนี่ยเขียวนี่มันเขียวเขาเรียกว่าเขียวค้ำออกเหลืองๆอมเหลืองเห็นไหมครับ แล้วก็แดงเนี่ยก็แดงคนละแดงกันแดงจากสนิมกับแดงจากการทำเห็นไหมครับเพื่อนนะครับ ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมเปรียบเทียบให้เพื่อนดูเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าเนื้อพระเนี่ย พระที่ทำใหม่ๆของสำริดเนี่ยยังไงก็ทำไม่ได้เนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ย คราบสนิมสนิมต่างๆเห็นไหมครับเนี่ยเพื่อนดูนะครับเห็นไหมครับ แต่ถ้าท่านไหนไม่ได้ศึกษาเรื่องสำริดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยผมก็พยายามให้เพื่อนเห็นข้อมูลทุกอย่างครับไม่ว่าการเทของฉนวนต่างๆที่เกิดขึ้นในเนื้อพระเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญของฉนวนพระเห็นไหมครับเราได้เห็นว่าการหล่อพระโบราณเนี่ยของพระพุทธชินราชเนี่ยของใบเสมาเนี่ยวิธีการหล่อมีฉนวนวิ่งเข้าไปหลายเส้นนะครับไม่ได้มีเส้นเดียวเพราะถ้าเส้นเดียวเนี่ยก็อาจจะพระอาจจะเสียหายได้นะครับ แล้วก็มานำตะไบออกบางองค์ที่สูงขึ้นมาบางองค์ที่เรียบอยู่ข้างในเราก็จะไม่เห็นอย่างที่ผมบอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระก็จะมีลักษณะการเทเนี่ยหลายอย่างนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งวันนะครับที่เพื่อนได้เรียนรู้นะครับแล้วมีข้อมูลกันนะครับ นะครับก็วันนี้ก็ไม่ช้ามากเพราะเราได้เรียนรู้มากันเยอะแล้วนะครับวันนี้เป็นหนึ่งวันนะครับที่ผมนำการถ่ายทอดสดพระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อทองแดงเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเรามาพบกับพุทธชินราชนะใบเสมาที่เนื้อที่แก่เงินกันนะครับแล้ววันต่อไปเนี่ยเราคงจะได้เจาะลึกกันว่าพระพุทธชินราชใบเสมาเนี่ยจุดสำคัญหรือจุดตายจุดจ่ายเงินเนี่ยอยู่ตรงไหนในเมื่อเราเรียนรู้เรื่องเนื้อกันเก่งแล้วถูกไหมครับความเป็นจริงแล้วเนื้อสวยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็มาดูพิมพ์กันนะครับว่าพิมพ์ที่ชัดๆเนี่ย หลายท่านครับผมเชื่อว่าเก่งแล้วหลายๆท่านเนี่ยก็ยังหลงทางอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆดูวิดีโอผมรีรันไปเรื่อยๆแล้วดูเนื้อสำริดในการหล่อเป็นเนื้อที่หายากนะครับแล้วเนื้อทองคำก็หายากนะครับแล้วก็เรียกว่าเนื้อหน้ากากทองก็หายากเป็นพระที่เขาเรียกว่า อาจจะวางอยู่บนไหแต่ละไหที่ฝังลงไป เหมือนร้อยองค์นับหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือทำแจกเฉพาะผู้ใหญ่ ขุนนางตอนนั้นหรือใครก็แล้วแต่นะครับหัวหน้าส่วนต่างๆ ที่เราเข้าใจกันนะครับแต่ ในจำนวนเนื้อพระของพระพุทธชินราชใบเสมาเนี่ย เนื้อสำริดเป็นเนื้อที่หายากถามว่าทำไมหายากเพราะทำยากนะครับการปลอมการลอกเลียนแบบหรือเทใหม่เนี่ยเทอย่างไรนี่ให้ได้เนื้อแบบนี้ก็เทไม่ได้นะครับแต่เนื้อเงินชินเงินตะกั่วยังมีโอกาสทำได้ง่ายกว่าเยอะนะครับเราจึงเห็นว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการปลอมของชินเงินชินตะกั่วเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆท่านที่ติดตามชมกันนะครับเรียนรู้กันนะครับไม่วิชายิ่งเรียนเท่าไหร่ยิ่งมีความรู้นะครับและเดี๋ยวเราจบจากการถ่ายทอดสดของชินราชใบเสมาเมื่อไหร่เรากลับมาดูสมเด็จสวยๆกันเหมือนเดิมไม่ลืมครับเพื่อนๆสลับกันไป เขาเรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อนๆจะได้มีความรู้มากขึ้นผมมีความรู้อะไรเนี่ยผมก็จะถ่ายทอดลงไปให้เพื่อนๆนะครับแล้วไงพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ